จารย์ลองประกาศดูสิครับ สมมุติว่าวันหนึ่งคุณสุเทพเป็นรัฐาธิปัตย์
สมมติคุณสุเทพชนะ
ไป ชนะ
เหมือนกับหัวหน้าคณะปฏิวัติเนี่ย
ถูกต้องอาจารย์และคณะเพื่อนๆที่อยู่บนเวทีนั้นจะไม่ยอมรับการนิรโทษกรรมจากคดีต่างๆที่ถูกฟ้องร้องอยู่และพร้อมจะเข้าสู่ดำเนินการ
ในช่วงนี้
ในเริ่มตั้งแต่ประเด็นแรกกันครับที่บอกว่าคุณสุเทพจะเป็นรัฐาธิปัตย์ผมเองไม่ได้อยู่ประชาธิปัตย์ผมเองเป็นนักวิชาการแต่เท่าที่ผมจับจ้องดูตลอดเวลาผมไม่เคยได้ยินประโยคนี้จากกลุ่มกปสว่าจะเป็นรัฐาธิปัตย์แล้วแต่ว่าคนส่วนใหญ่ไป assume เองไปสรุปเองว่าจะเป็นอย่างนั้น
คุณสุเทพพูดนะฮะ
พูด
คำว่ารัฐาธิปัตย์ตามความหมายนั้นคืออะไร
คุณสุเทพบอกว่าถ้าเป็นรัฐาธิปัตย์ก็แปลว่าเป็นผู้มีอำนาจ
ฮะ
แล้วก็จะยึดทรัพย์
ถูก
ครม.ยึดทรัพย์คุณยิ่งลักษณ์อันนี้ฟังจากคุณสุเทพบนเวทีปราศัยนะฮะ
คนอื่นด้วยเครือข่ายคนอื่นๆด้วย
เหมือนกับหัวหน้าคณะปฏิวัติเพียงแต่ว่าไม่ใช่ทหารเป็นประชาชน
อาจารย์ไม่ได้ยินเหรอครับ
ได้ยินแต่ประเด็นของเราว่าคำว่ารัฐาธิปัตย์ตามความหมายของบก.หลายจุดกับคำว่ารัฐาธิปัตย์ของคุณสุเทพ
ไม่ใช่แล้วทางรัฐศาสตร์รัฐาธิปัตย์ไปว่าอะไรอาจารย์สอนรัฐศาสตร์ไปว่าอะไร
แต่ละคนตีความไม่เหมือนกันถ้าไปถาม
อาจารย์ตีความว่ายังไง
รัฐาธิปัตย์ตีความไม่เหมือนกันตายแล้ว
นักวิชาล่ะ
คุณสมบัติหยุดก่อนอาจารย์เชิญนะ
ถ้าในมุมกลับครับถ้าเราคิดว่ารัฐาธิปัตย์ทุกคนตีความไม่เหมือนกันเนี่ยมันคงไม่ต้องมีองค์ความรู้ไปมหาศาลมากมายหรอกครับตีความเป็นนักปรัชญาแต่ถ้าถามว่าผมตีความได้ยังไงบก.ถามผมได้แต่ถ้าถามว่า
ในความเข้าใจของอาจารย์คืออะไรรัฐาธิปัตย์ เชิญนะอาจารย์นะ
เชิญอาจารย์เชิญ
รัฐาธิปัตย์คือคนที่มีอำนาจรัฐควบคุมอำนาจรัฐอยู่
คุณสุเทพพูดไหมรัฐจะเป็นรัฐาธิปัตย์คุณสุเทพพูดไหม
ใช่ฮะ
เขาพูดแต่ผมไม่รู้เขามีความหมายอย่างไร
โอเค ยอมแล้วอาจารย์
เอาง่ายๆคำว่าปฏิรูปของ คุณบก.หลายจุดกับปฏิรูปกับผมยังคนละความหมายเลย
คนละความหมาย คนละความหมาย
ไอ้คำเนี่ยครับพลังมันมีคำมันพลังมันของคำมันมีมากแล้วแต่จะใช้คำว่าอะไร